สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กันกับเอมมี่ที่บริษัทเพชรยนต์นะ วันนี้เอมมี่อัปเดตรถยนต์เข้าใหม่ค่ะนะคะ เป็น Isuzu Mu-x 1.9 The onyx ปี 2020 ค่ะ เลขไมล์ 50,000 กิโลนะคะ กับราคา 819,000 บาท 819,000 บาทค่ะ ได้ไมล์ 50,000 รถมือเดียวป้ายแดงประวัติศูนย์สภาพดีเลยรับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะคะ รถเข้าใหม่ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไมล์ค่ะ คันนี้นะฟรีดาวน์ได้เลยพี่ผ่อนเพียงเดือนละ 13,000 กว่าบาทต่อเดือนนะคะสำหรับท่านใดสนใจนะคะมาลองชมรถตัวจริงมาลองขับมาได้เลยนะคะ ที่มีนบุรีกรุงเทพค่ะ มาเดี๋ยวเราเริ่มรีวิวจากด้านหน้ากันค่ะพี่สำหรับตัวด้านหน้า ไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะมาพร้อมกับตัว Daytime Running Light ค่ะ กระจังหน้านะคะรมดำสวยๆเลยพี่นะ เป็นตัว The Onyx นะคะเป็น 1.9 The Onyx นะกระจังด้านหน้าจะไม่ได้โครเมียมนะคะ จะเป็นตัวกระจังหน้ารมดำสวยๆอย่างนี้เลยค่ะ ติดตั้งตัดหมอกคู่หน้าให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ป้ายทะเบียนนี้เลยค่ะพี่ 6834 กรุงเทพมหานครได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นคันนี้นะคะ 2.79% ค่ะพี่ดอกถูก ผ่อนสบายๆ เริ่มต้น 13,000 ค่ะ คันนี้นะคะ ตัวล้อแม็กเป็นแม็กอลลอย two-tone นะคะ เป็นแม็กขนาด 18 นิ้วค่ะนะคะแม็กเดิมโรงงานขนาด 18 นิ้วนะ ตัวยางเดี๋ยวเอมี่เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นนะคะพี่นี่เลย สวยๆเลยค่ะพี่นะล้อแม็กไม่มีแตกไม่มีดุ้งนะคะ สภาพดีนะพี่นะ นี่เลยค่ะ สำหรับตัวรถนะคะรถนี่เป็นสีดำนะ สีดำเดิมโรงงานสภาพดีเลยค่ะพี่ กุญแจเป็นแบบ smart keyless ค่ะนะคะกุญแจ smart keyless นี่ กระจกมองข้างสีดำนะคะ สีเดียวกับทางตัวรถเลยพับปรับเก็บไฟฟ้าค่ะ ชมด้านในกันหน่อยค่ะพี่สำหรับตัวด้านในเนี่ยค่ะ นี่เลยค่ะด้านในคุมโทนดำนะพวงมาลัยหนัง multifunction จัดเต็มนะคะของเดิมนะ มาพร้อมกับตัว paddle shift แล้วก็ cruise control ค่ะพี่ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นด้านในนะคะ สตาร์ทให้ดูเลขไมล์กัน นี่เลยนะคะ หน้าปัดเรือนไมล์แสดงผลดิจิตอลค่ะพี่นะคะ แล้วก็เลขไมล์ใช้งานเพียง 59,000 กิโลนะ ไมล์59,000 ไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนค่ะพี่นะคะสำหรับตัวเครื่องเล่นหน้าจอนะคะ เป็นเครื่องเล่นเดิมโรงงานนะคะ สัมผัสได้นะ มีกล้องมองหลังระบบแผนที่นำทาง แอร์ระบบออโต้ดิจิตอลค่ะนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขั้นบันไดนะ เกียร์อัตโนมัตินะคะพี่ สวยๆเลยนะคะ รถไม่มีช้ำนะ รถบ้านมือเดียวเข้าใหม่สภาพกริบเลยนะคะ แล้วก็ตัวกระจกตัดแสงนะ กล้องหน้ากล้องหลังครบถ้วนค่ะพี่คันนี้ นี่ค่ะ เอารถไปใช้งานกันนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ ผ่อนสบายๆเริ่มต้น 13,000นะจ๊ะพี่ ผ่อนสบายๆเริ่มต้น 13,000นะคะ รถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ อย่าง Isuzu Mu-x นะคะ ตัวไมล์ 50,000สำหรับตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้านะคะ เบาะหนังนี่เป็นของคูแม็กคู่หน้าเลยนะคะ หนังแท้หนังเดิมนะคะ รถไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยช้ำแน่นอนคันนี้สภาพดีเลยค่ะพี่ เอารถไปใช้งานกันนะคะ ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าค่ะนะคะ ผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะจ๊ะพี่ รถสวยๆรถมือเดียวไม่มีช้ำนะคะ กับรถครอบครัว 7 ที่นั่งอย่าง Isuzu Mu-x นะคะ เครื่องยนต์ 1.9 d i o n i c ค่ะ นี่เลยเดี๋ยวพาชมด้านหลังกันนะคะสำหรับตัวฝาท้ายด้านหลังเปิดระบบแมนนวลนะคะ ตัวโครงสร้างเดิม โครงสร้างเดิมโรงงานนะคะ รถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำมานะคะ รถเดิมๆสวยๆคัดเกรดจริงๆนะคันนี้นะคะ นี่เลยนะ ด้านหลังพับปรับเก็บได้ค่ะนะคะ พับปรับเก็บได้กิ๊บกิ๊บค่ะพี่ นี่ใครสายแคมปิ้งสายเดินทางตอบโจทย์แน่นอนนะคะคันนี้นะ มาลองชมรถตัวจริงมาลองขับได้เลยค่ะพี่ที่มินบุรีกรุงเทพมาหาเอมมี่ได้เลยทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะ หรือต้องการรูปภาพเพิ่มเติม ทักไลน์มาได้เลยจ้ะพี่นะ ID ไลน์ด้านล่างใต้คลิปมีให้แล้วนะคะ เป็นลิงก์ไลน์นะ แอดไลน์มาได้เลยหรือโทรเบอร์โทรได้เลยค่ะ รับประกันเลยนะพี่นะว่าสวยทุกคันแน่นอนนะคะ แล้วตัวโครงสร้างการันตีว่าเดิมแท้โรงงานแน่นอนค่ะ สวยๆเลยจ้ะพี่นะคะ สวยๆเลยนะคันนี้ รถมือเดียวไมล์ 50,000นะคะสำหรับ Isuzu Mu-x นะเครื่องยนต์ 1.9 d i o n i c ท่านใดสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลย ไปเดี๋ยวมีพาชมห้องเครื่องกันค่ะ นี่ค่ะนะคะเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลนะ DDI Blue Power เครื่องยนต์ทนมากๆค่ะพี่ รอยมาร์กรอยแต้มสีทางโรงงานยังคงสภาพเดิมจากศูนย์นะคะ เครื่องยนต์เดิมนิ่งกริบเลยนะคะ เครื่องไม่เคยแกะไม่เคยผ่ามานะคะ นี่เลยโครงสร้างเดิมสวยกริบมากๆค่ะพี่นะคะ เอาไปใช้งานกันคุ้มค่าแน่นอนค่ะนะคะ ฝากระโปรงของเดิมโรงงานค่ะพี่น็อตไม่มีขยับเลยนะ ไมล์ 50,000 กิโล ใช้งานน้อยค่ะนะคะ รถไม่มีประวัติชนประวัติเคลมมาแน่นอนค่ะพี่ ฝากระโปรงเดิมแท้โรงงานทั้งสองข้างนะคะ ฝากระโปรงเดิมแท้โรงงานทั้งสองข้างเลยค่ะพี่นะ ตัวแผ่นเพจพี่ดู แผ่นเพจเดิมนะคะ เพจเดิมโรงงานนะคะ ตัวโครงสร้างนี่พี่ดูบอดี้ทุกนี้เดิมหมดเลยนะคะ รถไม่มีประวัติชนหนัก ไม่มีประวัติเคลมมาแน่นอนนะคะ เอาคันนี้ไปใช้งานค่ะพี่รับประกันเรื่องตัวรถเดิมแน่นอนนะคะ คุ้มค่าค่ะสำหรับรถครอบครัว 7 ที่นั่งคันนี้นะคะ Isuzu Mu-x 1.9 The onyx ปี 20 รีบเลยนะคะ สำหรับท่านใดนะคะชมคลิปนี้แล้วสนใจ Isuzu Mu-x นะคะเครื่องยนต์ 1.9 The onyx นะคะตัวรถปี 2020 ไมล์ 50,000 กิโลนะคะกับราคา 810,000 บาท ฟรีดาวน์นะคะผ่อนแค่ 13,000 กว่าบาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0967252736 ค่ะด้านล่างใต้คลิปมีเบอร์โทรกับลิงก์ไลน์ให้นะคะ add ไลน์มาได้เลยพี่ส่งรูปภาพเพิ่มเติมกับ location ร้านให้นะคะก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่นะคะอัปเดตรถยนต์7ที่นั่งให้ดูอีกแน่นอนสำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ